ในกรณีที่เฮ็ดหยังบ่ถูกแล้วให้รีเซ็ต เลื่อนลงมา นี่ โอเค
อืม
กดโอเคปึ๊บ โอเค รีเซ็ตโรงงานเด้อ ค่าทุกสิ่งทุกอย่างก็มา มันเป็น001อันนี้คือบ้านเลขที่มัน
อืม
แต่ว่าตรงนี้ค่อยสิเซตเป็น17นะแม่ตัวนี้ address นี่ เซตเป็น17ก่อน เพราะว่ามันไซส์อันนั้นมัน1ตัวไซส์16ช่อง standard แผ่นทิวนี่ ตั้งถ้ามี2ตัวให้ตั้งตัวใดตัวหนึงเป็น on
ไม่ต้องตั้งเหมือนกัน
เบอร์ตัวนี้คือบ่คือกันตัวนี้ on off นี่ โอเคปึ๊บ
คือซ้าย off อันนี้ก็ต้องเป็น on
มา แล้วก็แค่นั้นแหละแล้วก็มาตั้งตัวนี้ ตั้ง lamp start up นี่โอเค ปึ๊บแล้วก็ปิดเปิดใหม่ ขั้นตอนการตั้งสำเร็จแล้วนี่นะเรียบร้อยอีโดงนึงก็ตั้งเป็น001เฮ็ดคือกันแต่ว่าหม้องนี้สิบ่คือกัน บ่คือกันแค่หม้องนี้ บ้านเลขที่เป็น001แล้วก็แผ่นทิวน่ะเป็น off บ่ได้เฮ็ดหยังตัวนั้น
ตัวนั้นเป็น001ตัวนี้เนี่ยเป็น 017
017 ครับ
ไม่เหมือนกัน
ครับบ่เหมือนกันแล้วก็แผ่นทิวนี่ตัวนี้ on ตัวนั้นบ่ต้อง
ตรงนั้น
อี
ต้องเป็น off
ตัวนึงต้อง off ครับโอเคแค่นั้นแล้วก็ปิดเปิดใหม่ เป็นสำเร็จเนาะอันนี้การตั้งเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะถือว่าสำเร็จ